คงไม่มีทางใช่ไหมให้เธอยอมรับใจที่ฉันมีคำว่ารักไม่มีค่าพอต่อให้พ้นใดใที่เธอต้องการหากว่าเธอับฟังเสียงหัวใจท่กฉันคำว่ารักเพราะให้พ้นใด ไม่ต้องเข้าใจเพราะฉันม่ต้องการและทุกคำที่เธอจะฟังต่อจากนี้คือทุกสิ่งที่ตรงมาจากใจฉันเพราะมันคือความจริงใจจะพูดใจจริงๆและไม่มีผลจริงนั้นคำว่ารักของฉันถึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่คาดด้พอแลรักเธการใครฉันนั้นก็พราะแม้ต้องตายจากไปก็ะเธอคือดวงตะว,วันในใจฉันเพียงดวงเดียวและจะยังมันคงตราบวันสุดท้ายรู้ว่าเธอยังคงลังเลยอยู่ใช่ไหม ำใดๆที่เธอจะเรียกร้องหากว่าเธอเพียงจะเข้าใจก็ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้และทุกคำที่ฉันอยากฟังต่อจากนี้ให้ทั้งหมดตรงมาจากใจเธอได้ไหมให้มันคือความจริงจากหัวใจจริงๆและไม่ขอให้พลจริงนั้น คำว่ารักของฉันจงเธอไม่รักมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุดใจที่เคยได้พบแล้วรักเธอเกินใครฉันนั้นก็พราะแม้ต้องตายจากไปก็เธอก็ดวงตะว,วันในใจฉันเีงดวงเดียวและจะยังมันคงปราบวันสุดท้ย เยังคงเหลือยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดใดที่เธจะเรียกร้องหากว่าเธอเพียงจะเข้าใจก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว